สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ เอฟ ซี สนใจนะครับ กระบองกระบองกระบอกไล่นกกันเยอะนะครับที่ผมเอามาทำคลิป เขาดาวนะครับ ผมจะจัด แบ่งปันให้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี นะครับก็ เอฟ ซี สนใจกันเยอะทักกันมาเยอะเกี่ยวกับตัว กระบอกไล่นกนะครับ ตัวนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับท่อ พี วี ซี หนา สิบสามจุดห้า นะครับหนา สิบสามจุดห้า อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับท่อนิ้วครึ่ง สิบสามจุดห้า นะครับความหนา ยาวอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับพี่ครับถ้าวัดคร่าวๆถ้าวัดจากปลากระป๋องที่เรามาใช้ปลากระป๋องห้าไอ้เก้ากระป๋องครับมันจะตกความยาวอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเซนติเมตรแต่ผมเอาแค่แปดสิบเซนมาทำเป็นท่อ พี วี ซี นะครับตัวนี้จะเป็นนะครับ วาล์วออโต้ตัวนี้จะเป็นตัวเกลียวในครับเกลียวในหกหุนผมจะฝังไว้ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวในสี่หุนเพื่อจะเราใส่แมกนีโตตัวนี้ครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีก็มันจะหลุดนะครับเนื่องจากว่าผมใช้โกซอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บครับก็ ยาแนวด้วยกาวร้อนเดินด้วยกาวร้อนเสร็จปุ๊บครับผมก็จะใช้ผง พี วี ซี มาโรยอีกรอบนะครับโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ไม่ใช่เฉพาะข้างนอกครับด้านในนะครับด้านในตัวนี้นะครับผมก็ เอาผง พี วี ซี มารอบ มาใส่รอบเหมือนกันด้านในครับเพิ่มความแข็งแรงรับรองว่าไม่มีปัญหานะครับเมื่อกี้ครับไม่มีการรั่วการซึมแตกอะไรพวกนี้ไม่มีครับเพราะว่ามันเป็นท่อ สิบสามจุดห้า นะครับ กลวยด้านในครับไม่ใช่กลวยลูกข่างนะครับไม่ใช่กลวยสั้นกลวยยาวครับกลวยอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้เข้าใจเวลาผมรีวิวชิ้นส่วนให้ดูวิธีการทำสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับสำหรับตัวกระบอกไล่นกนะครับ กลวยนะครับวางแบบไหนผมวางแค่สองตัวนะครับพี่ครับเพราะว่า ถ้าเราไปวางสี่ตัวเหมือนกับไอ้ กระป๋องปลากระป๋องครับมันจะไม่ได้เพราะว่าแก๊สกับแอลกอฮอล์มันจะไม่เหมือนกัน ถ้าแอลกอฮอล์นะครับโอเคมันวางสี่ห้องมันวางได้สี่กลวยแต่พอเป็น pvcgas ครับมันวางสี่ห้องไม่ได้เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า pvcgas นะครับแบบ ถ้าเราใช้แก๊สครับแบบถ้าห้องมันเยอะเยอะเยอะนะครับมันจะ มันจะสะสมความร้อนทำให้ pvcgas ท่อมันร้อนเร็วนะครับเราต้องใช้สองวาล์วสองกลวยวางครับระยะวางวางเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยดูในคลิปที่ผมจะมาอาจะมารีวิวให้ให้ทุกขั้นตอนนะครับเพื่อเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวแมกนีโตก็จะเป็นเกลียวนอกนะครับตัวนี้จะเป็นเกลียวนอกอ่า สี่หุนเหมือนกันเพื่อจะมาใส่เกลียวในสี่หุนก็ตัดในลักษณะนี้ใส่แมกนีโตเข้าไปครับให้ตูดมันโผล่นะครับมีเขี้ยวสายไฟนะครับโรยผงด้วย พี วี ซี นะครับผง พี วี ซี แล้วก็เดินในกาวร้อนด้านในก็เหมือนกันและตัวนี้ผมจะติดตุ่มเพื่อจะสะดวกในการกดนะครับกด นะครับในกดนะครับเห็นไหม มันจะกดง่ายมันจะไม่มันจะไม่เจ็บมือนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวกดแมกนีโตครับใส่มันจะมีเกี้ยวอยู่ เอฟ ซี เห็นหรือเปล่าเห็นไหมเห็นไหมครับมันจะมีเกี้ยวไหมครับเกี้ยวอยู่ อ่าถ้าถ้าถ้ากดปุ๊บอย่างนี้ครับมันจะไม่ค่อยเห็นเพราะมันกลางวันนะครับมันก็ไม่ค่อยเห็น นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ บิดให้สุด นะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นวาล์วออโต้ด้านหลังครับหกหุนนะครับวาล์วออโต้หกหุนก็ธรรมดาตัวที่เราไปใส่กับตัว pvcgas นะครับที่ใส่เบอร์อ่าอ่าตัวหกมิลแปดมิลสิบสองมิลสิบหกมิลตามนั้นครับหัวดงหัวโดมก็ตามนั้นนะครับใส่เข้าไปนะครับ บิดให้สุดถ้าเป็นไปได้ครับ อ่าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งเอาเทปพันเกลียวมาพันด้วยนะครับพันตรงเกลียวมันครับเพื่อไม่ให้อ่า เวลาการจุดเผาไหม้แก๊สมันจุดเผาไหม้ครับมันจะลามมากินอ่ามาโดนโดนโดนไฟนะครับทำให้มันอ่าเกลียวมันไหม้ก็จะมีปัญหาทีหลังได้ครับเดี๋ยวผมก็จะไปเอาเทปพันพันเกลียวมาพันให้หมดนะครับทั้งตัวแมกนีโตแล้วก็ตัววาล์วออโต้นะครับ ตามนี้นะครับ บิดโอเคพอตึงมือนะครับไม่ต้องบิดไอแรงบิดไอแรงเวลาเราออกออกออกมันจะออกยากนะครับ แก๊สกับเข็ม ตัวนี้นะครับแก๊สกับเข็ม ผมจะให้เข็มตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็พร้อมเข็มสำรองอีกหนึ่งเข็มให้ไปนะครับ เพราะว่าอ่า ถ้ามีมันมีมันถ้ามันมีปัญหาถ้าเข็มมันมีปัญหาเราก็มีเข็มสำรองอ่า เปลี่ยนนะครับแล้วถ้าเกิดว่านะครับ เข็มมันตันทำยังไงผมเคย เอฟ ซี ถามมาหลายๆคนหลายๆท่านแล้วว่าส่วนมากเข็มเบอร์ยี่สิบสี่กับเบอร์ยี่สิบห้ามันจะตันบ่อยแต่ยิ่งเรามาใช้กับตัวนี้ครับมาใช้กับตัว กระบอกไล่นกครับเราฉีดแก๊สบ่อยๆนะครับฉีด ถี่กว่าที่เราไปใช้กับตัวที่เป็น pvcgas แบบนู้นที่ใช้ลูกแปดมิลสิบ สิบสองมิลพวกนั้นน่ะว่านานๆกว่าจะเราจะยิงสักทีครับแต่แต่นี่เราไล่นกเรากดต่อเนื่องนะครับและทีนี้ทำให้น้ำแก๊สมันพุ่งออกมาทำให้ปลายเข็มมันเป็นจุดเยื่อแข็งทำให้มันแข็งตัวและทำให้มันตัน ทำให้แก๊สมันไม่ค่อยออกนะครับวิธีการที่จะสวนเน้นย้ำอีกครั้งครับถ้าเข็มมันตันนะครับไม่ค่อยออกแล้วก็ถอดเข็มออกมาครับ ถอดออกมานะครับแล้วก็แย่เข้าไป ในหัววาล์วนะครับแย่เข้าไปในหัววาล์วแล้วก็กด สวนขึ้นมานะครับกดสวนเพื่อจะไล่สิ่งสกปรกที่อยู่ในเข็ม ห้ามเอา ห้ามเอาสายไฟเล็กๆนะครับมาเขี่ยแย่เข้าไปห้ามเด็ดขาดเพราะมันจะหักติดข้างในห้ามทำเด็ดขาดนะครับให้ใช้วิธีนี้วิธีการสวนเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คงจะเข้าใจนะครับใส่เข้าไป อ่าแล้วก็ อ่าตัวประกับประกองกระป๋องแก๊สนะครับตูดก็จะมีตัวล็อกไม่ให้กระป๋องแก๊สมันหล่นนะครับอ่าใส่เข้าไปนะครับ โอเคตามนี้เห็นไหมครับมันจะไม่หล่นแล้วเห็นไหมประมาณนี้ฉีดแก๊สท่านจะฉีดยังไง ฉีดน้อยมันจะเบานะครับฉีดน้อยมันจะเบาฉีดเยอะมันจะดังแต่ไม่ใช่เยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปมันจะเปลืองแก๊สเปล่าๆครับฉีดค้างไว้ครั้งเดียวสามวินาทีก็พอก็จะได้แล้วนะครับแล้วทีนี้ฉีดสามครั้งได้ไหมก็เหมือนที่คลิปแล้วที่ผมทำไปคือฉีดสามครั้งก็ได้ครับฉีดสามครั้งครั้งละหนึ่งวินาทีนะครับวิธีการฉีดห้ามฉีดลักษณะนี้ ห้ามฉีดในลักษณะนี้มันจะเป็นน้ำมันจะไม่ออกมันจะไม่ติดนะครับ เราต้องไอ้ชี้ขึ้นฟ้าในลักษณะนี้แก๊สอยู่ด้านหลัง แก๊สอยู่ด้านท้ายครับ ปลายชี้ขึ้นฟ้าสี่สิบห้าองศาก็ได้ สี่สิบห้าองศาหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบองศาก็ได้นะครับห้ามนอนและก็คว่ำลงห้ามเด็ดขาดให้ฉีดในลักษณะนี้นะครับฉีดยาวนะครับฉีดยาว ถ้าเราฉีดนิดเดียวมันจะดังค่อยนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งว่าให้ฉีดครั้งเดียวนับหนึ่งถึงสามนะครับฉีดครับ หนึ่ง สอง สามโอเคครับเหนียวได้เลยครับ เห็นไหมครับเสียงจะดัง สุดยอดนะครับ ดังกว่าตะโพกหรือว่าลูกบอลอีกนะครับแต่ถ้าเป็นท่อสองนิ้วครับจะดังแรงกว่านี้แต่นิ้วครึ่งก็พอแล้วนะครับก็ดังสุดๆแล้วสำหรับสูตรนี้นะครับสูตรกลวยเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่ถ้าใครสนใจครับเน้นย้ำครับไม่ใช่กลวยลูกข่างไม่ได้ไกลไม่ใช่กลวยถูกสั้นถูกยาวนะครับไม่ใช่กลวยกำแพงค่อยดูว่ากลวยแบบไหนใช้แค่สองกลวยระยะการวางกลวยกลวยวางยังไงเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งนะครับมาดูฉีดสามครั้ง หนึ่ง สอง สามครั้งละหนึ่งวินาทีนะครับ นะครับ ต้องจำไว้ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ฉีดครั้งเดียวนับหนึ่งถึงสามคือสามวินาทีถ้าฉีดสามครั้งให้ฉีดครั้งละสาม ครั้งละหนึ่งวินาทีนะครับแต่ผมแนะนำนะครับฉีดครั้งเดียวก็พอครั้งละ ฉีดแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามคือสามวินาทีเอาใหม่นะครับฉีดครับ หนึ่ง สอง สามโอเคนะครับ อ๋อไม่ติดนะครับขอไป เอาใหม่ หนึ่งสองสามนะครับ โอเคตามนี้นะครับน่าจะเป็นแมกนีโตนะครับแต่เดี๋ยวดูแมกนีโตก่อน พอบางทีเราต้องดูว่าแมกนีโตบางทีมันจะอาจจะขยับขยื่นสักหน่อยนะครับอ๋อใช่ครับ เมื่อกี้ตอนใส่นะครับตอนผมใส่ถ้าใส่ไม่ดีครับมันยังมีสายไฟอยู่นิดนึงเห็นไหมครับถ้าเราไปโดนขอบตรงนี้ครับมันจะเลื่อนได้นะครับก็ใส่ดีๆนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ ท่านจะสั่งเพิ่มก็ได้ตัวนี้นะครับเอาไปใส่อันไหนก็ได้ได้หมดเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็นเกลียวนอกสี่หุนคือไปใส่สามารถใส่ได้เลยครับคือถ้าถ้าเกิดว่าท่านใช้ไปแล้วตัวนี้มันเสียครับสั่งเพิ่มได้เลยครับก็ตัวนี้ก็ประมาณอยู่ที่สามสิบบาทสี่สิบบาทเองครับ ทำ ไอ้ตัวตัวนี้สำหรับที่ใส่ตัวแมกนีโตนะครับ อีกครั้งครับ หนึ่งครั้งครั้งละสามวินาทีครับ หนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อยครับ อ๋อเบาเกินไปครับ อันนี้เบาเกินไปนะครับเอาใหม่ครับ เราต้องอ่าฉีดดีๆนะครับดูนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ โอเคตามนี้นะครับนี่ก็คือ กระบองไล่นกนะครับเดี๋ยว พอหลังจากนี้ไปครับมันจะเสียงมันจะดังนะครับและทีนี้ มันจะมีปัญหาเดี๋ยวผมต้องหาวิธีทดลองแบบใหม่ที่ให้มันดังครับ อ่าแล้วก็ อ่าพอ เอฟ ซี เอาไปใช้แล้วมันก็จะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะ test อันนั้นวิธีการ test ของผมเดี๋ยวผมก็ จะคิดคิดค้นขึ้นมาเองว่าแต่ test ยังไงมันมันจะไม่ให้เสียงดัง soft ที่สุดนะครับก็ตามนี้นะครับท่านใดสนใจก็ทักมาแล้วกันครับ เฟซบุ๊ก เหมือนเดิมครับบาโจพิสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ อ่าอยู่ที่สี่เก้าเก้านะครับคุณจีครับถ้าทุกวันนี้ที่เขาขายอยู่นะครับที่หลายท่านที่ทำขายอยู่ที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับมันก็เกือบจะห้าร้อยแล้วเหมือนกันครับสี่ร้อย ปลายปลายเหมือนกันครับแต่ว่าผมเป็นวาล์วออโต้ระบบแก๊สครับผมเอาสี่เก้าเก้าพอครับเลขมงคลก็พอนะครับสี่เก้าเก้าครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าตามนี้นะครับ แถมเข็มสำรองให้นะครับอ่าแข็งแก๊สนะครับก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับนี้ ถือว่าโอเคผ่านนะครับ สามวินะครับโอเค โอเคตามนี้นะครับสามวินาทีสำหรับตัว กระบอกไล่นกครับ ทักมาเลยกันนะครับเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรมาฝากอีกก็เจอกันคลิปหน้าด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ